สิ่งที่สำคัญคือการที่เราร่วมเดินไปเดินไปกับพวกเขานะครับ ทั้งคุณพ่อก็พร้อมที่จะพบปะพวกเขาให้กำลังใจพูดคุย และสร้างบรรยากาศที่ทำให้ในส่วนของพ่อเองก็ทำให้บรรยากาศของของวัด เวลาที่พวกเขาได้เข้ามาเนี่ยมีที่ให้เขาได้ได้ได้พบปะกับคริสตชนทั่วไป
ซึ่งพอเราเอาคำสอนทั้งหมดเหล่านี้ค่ะมามาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เราจะมีชีวิตภายในที่ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เทศกาลธรรมดานะครับ ในพระสารวันนี้ พระเยซูเจ้าพระองค์ถามอัครสาวกว่า ท่านล่ะว่าเราเป็นใคร ปรากฏว่าเปโตรเช่นเดิมนะครับ ก็ทูลตอบแทนคนอื่นว่าพระองค์คือพระคริสตเจ้า พี่น้องครับ แม้ว่าคำตอบของเปโตรจะช่วยให้พระเยซูเจ้าใจชื้นขึ้นมาได้บ้าง เพราะอย่างน้อยก็ยังมีคนรับรู้ว่าพระองค์คือพระคริสต์คือพระผู้ไถ่แหละ อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้อง พระเยซูเจ้าพระองค์ทราบดีว่าพระคริสต์ตามที่บรรดาอัครสาวกแล้วก็ชาวยิวเข้าใจนั้นยังผิดแผกแตกต่างไปจากความคิดของพระองค์เนี่ยอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ สำหรับชาวยิว พระคริสต์ก็คือผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมให้เป็นกษัตริย์ เพื่อมานำพวกเขาทำสงครามพิชิตโลก แล้วก็ทำลายล้างศัตรูที่เคยกดขี่พวกเขา แล้วก็รวบรวมชาวยิวที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วโลกให้กลับมารวมตัวกันที่นครเยรูซาเล็มใหม่ ซึ่งจะเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยสันติสุขตลอดนิรันดร พี่น้องครับจริงอยู่ที่ความคิดของพวกเขาจบลงด้วยยุคใหม่ ซึ่งก็คือพระอาณาจักรของพระเจ้านั่นเอง แต่วิธีการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น มันต้องแลกมาด้วยความรุนแรง ต้องทำสงคราม ต้องทำลายล้างชีวิต แล้วก็เลือดเนื้อของผู้คนจำนวนมากมายมหาศาลเลย เหมือนอย่างที่กองทัพอิสราเอลกำลังทำกับชาวปาเลสไตน์อยู่ทุกวันนี้นะครับ ด้วยเหตุเนี้ยเมื่อเปโตรทูลตอบว่าพระองค์คือพระคริสตเจ้า พระเยซูเจ้าจึงต้องกำชับบรรดาศิษย์ไม่ให้กล่าวเรื่องเกี่ยวกับพระองค์แก่ผู้ใดนะครับ จนกว่าพระองค์จะสอนพวกเขาให้เข้าใจความหมายของพระคริสต์ได้อย่างถูกต้องเสียก่อน มิฉะนั้นชาวยิวก็จะเฮโลพากันตั้งพระองค์ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ แล้วชีวิตของพระองค์ก็คงต้องจบลง ไม่ใช่ในฐานะพระผู้ไถ่นะครับ แต่ในฐานะที่เป็นกบฏต่อกรุงโรมนะครับ เพราะฉะนั้นโดยไม่รอช้าพระวรสารวันนี้ก็เลยเล่าว่า พระเยซูเจ้าทรงเริ่มสอนบรรดาศิษย์ทันทีว่า บุตรแห่งมนุษย์จะต้องรับการทรมานอย่างมาก จะถูกบรรดาผู้อาวุโส มหาสมณะ แล้วก็ธรรมาจารย์ปฏิเสธไม่ยอมรับ แล้วก็จะถูกประหารชีวิต แต่สามวันต่อมาจะกลับคืนชีพ แปลว่าอะไร แปลว่าสำหรับพระเยซูเจ้า พระคริสต์เนี่ยคือผู้ที่จะต้องทนทุกข์ แล้วก็สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ไม่ใช่นักรบนองเลือดที่จะทำให้นานาชาติมายอมสยบอยู่แทบเท้านะครับ แล้วอันที่จริงเนี่ยประกาศกอิสยาห์ก็ได้ทำนายล่วงหน้าไว้แล้วว่าพระคริสต์จะต้องถูกโบยตี ถูกดึงแม้กระทั่งเคราแหละ ถูกสบประมาท ถูกถมน้ำลายรด ดังที่เราได้ฟังในบทอ่านที่หนึ่งวันนี้ กระนั้นก็ตามนะครับพี่น้อง บรรดาคสาวก โดยเฉพาะเปโตรเนี่ย ก็ยอมรับความคิดนี้ไม่ได้ ถึงกับดึงพระองค์ออกมา แล้วก็ทูลคัดค้านหัวชนฝา จนพระองค์ต้องตำหนิเปโตรอย่างรุนแรงนะ เจ้าซาตาน ถอยไปข้างหลัง เจ้าไม่คิดอย่างพระเจ้า แต่คิดอย่างมนุษย์ พี่น้องสงสัยไหมครับว่าทำไมพระเยซูเจ้าจึงต้องตำหนิเปโตรรุนแรงแบบนี้ เหตุผลที่ทำให้พระองค์ต้องตำหนิเปโตรรุนแรงเช่นนี้ก็เป็นเพราะว่าเปโตรสอบตกภาคปฏิบัติ คือเปโตรเนี่ยไม่ได้คิดอย่างพระเจ้าแต่คิดอย่างมนุษย์นะครับ พี่น้องครับอันที่จริงเนี่ยเราคริสตชนก็มีปัญหาเช่นเดียวกับเปโตรนะครับ คือเรารู้ข้อความเชื่อดี สอบคำสอนได้คะแนนเต็ม หรือไม่ก็ได้คะแนนดีมากๆเลย แต่กับสอบตกภาคปฏิบัติ คือการดำเนินชีวิตของเรายังเป็นไปตามอย่างมนุษย์นะไม่ใช่ตามอย่างพระเจ้านะครับ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะครับยังมีบางคนเสียงแข็งอีกปากก็บอกว่าเชื่อ แต่ชีวิตกลับมีแต่ภาคทฤษฎี ขาดภาคปฏิบัติ ขาดการกระทำอย่างสิ้นเชิงเลย วันนี้นบุญยากอบก็เลยเตือนเราในบทอ่านที่สองนะโดยตั้งคำถามให้เราคิดนะว่า จะมีประโยชน์ใด หากผู้หนึ่งอ้างว่ามีความเชื่อแต่ไม่มีการกระทำความเชื่อเช่นนี้จะช่วยให้เขารอดพ้นได้เหรอ พี่น้องลองคิดดูสิ พร้อมกันนั้นนบุญยากอบก็ฟันธงเลยนะว่าความเชื่อหากไม่มีการกระทำเป็นไง ก็เป็นความเชื่อที่ตายแล้ว ตายแล้วนะครับ มาถึงตรงนี้อาจมีพี่น้องบางคนนึกแย้งนะว่าก็นบุญเปาโลบอกไว้ในจดหมายถึงชาวโรมบทที่สามข้อที่ยี่สิบแปดไม่ใช่เหรอว่ามนุษย์ได้รับความชอบธรรมโดยความเชื่อไม่ใช่โดยปฏิบัติตามสิ่งที่ธรรมบัญญัติกำหนดไว้ จนมาร์ตินลูเทอร์เนี่ยถึงกับสอนว่าเชื่ออย่างเดียวเชื่ออย่างเดียวก็พอแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้เราเลิกเป็นคาทอลิกไม่ดีกว่าเหรอ นะ พี่น้องครับ จริงอยู่นะครับที่นักบุญเปาโลบอกว่ามนุษย์ได้รับความชอบธรรมโดยความเชื่อ แต่อย่าลืมนะครับนักบุญเปาโลก็แยกความชอบธรรมออกจากความรอดพ้นนะครับแยกกันแยกกัน แล้วความชอบธรรมกับความรอดพ้นมันต่างกันยังไงล่ะ ก็ต่างกันตรงที่ความชอบธรรมเนี่ยเป็นพระราชทานที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้เราเมื่อเรามีความเชื่อ โดยทรงทำให้เราบริสุทธิ์ราวกับว่าเราไม่เคยทำบาปมาก่อน แล้วเราได้รับพระราชทานนี้และกลายเป็นผู้ชอบธรรมแล้วเมื่อเรารับศีลล้างบาป เพราะฉะนั้นความชอบธรรมจึงเป็นเรื่องของอดีตของอดีตเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเมื่อเราเริ่มต้นชีวิตคริสตชนโดยการรับศีลล้างบาปนะครับ ส่วนความรอดพ้นเนี่ยตรงกันข้ามเลยเพราะความรอดพ้นเป็นเรื่องของอนาคตนู่นแน่นะเป็นเรื่องของบั้นปลายชีวิตคริสตชนของเรานะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาในปัจจุบันตอนนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่เราแต่ละคนจะต้องสอบภาคปฏิบัติให้ผ่านนะครับไม่ใช่ปล่อยให้ความเชื่อที่ทำให้เราเป็นผู้ชอบธรรมแล้วนั้นน่ะค่อยๆเหี่ยวแห้งเฉาตายไปเพราะขาดการกระทำนะครับ นักบุญเปาโลจึงเตือนเรานะว่าบัดนี้ถึงเวลาที่เราต้องตื่นขึ้นมาจากความหลับ ขณะนี้ความรอดพ้นอยู่ใกล้เรามากกว่าเมื่อเราเริ่มมีความเชื่อ นะครับ แถมท่านยังเตือนเรามาแรงๆอีกว่าท่านจงออกแรงด้วยความเกรงกลัว จนตัวสั่นเพื่อให้รอดพ้นเถิดเห็นไหมนักบุญเปาโลแยกนะครับระหว่างความชอบธรรมกับความรอดพ้น นอกจากนั้นพี่น้องครับ อุปมาเรื่องการพิพากษาครั้งสุดท้ายของพระเยซูเจ้าก็ช่วยตอกย้ำความจำเป็นของภาคปฏิบัตินะครับไม่ใช่หยุดที่อยู่ที่ความเชื่อหรือภาคทฤษฎีเพียงอย่างเดียวโดยไม่มีการกระทำ พระเยซูเจ้าพระองค์ตรัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ท่านไม่ได้ทำสิ่งใดต่อผู้ต่ำต้อยของเราคนหนึ่ง ท่านก็ไม่ได้ทำสิ่งนั้นต่อเรานะครับ พี่น้องครับ ขอให้อุปมาเรื่องการพิพากษาครั้งสุดท้ายรวมทั้งคำสอนของนบุญเปาโลและนบุญยากอบ ช่วยปลุกความเชื่อของเราในพระเยซูคริสต์เจ้าให้ร้อนรนเข้มแข็งพร้อมที่จะคิดคิดอย่างพระเจ้าไม่จะคิดอย่างมนุษย์นั่นคือพร้อมที่จะเลิกนึกถึงตนเองแล้วก็แบกกางเขนของตนติดตามพระองค์ และขอให้ความเชื่อของเราแสดงออกด้วยการกระทำในชีวิตของเราแต่ละคนด้วยเถิด
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสและอิหม่ามใหญ่แห่งจาการ์ตา มีท่าทีร่วมกันในทางที่ดี ในระหว่างการเสด็จเยือนมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของสมเด็จพระสันตะปาปา ตลอดการพบปะทั้งสองท่านได้แสดงสัญญาณแห่งความอบอุ่นและความเข้าใจซึ่งกันและกัน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และเหนือสิ่งอื่นใดสำหรับการตอบโต้ข้อความของกลุ่มต่างๆ เช่นกลุ่มไอซิส สมเด็จพระสันตะปาปาและบรรดาผู้นำมุสลิมได้สนับสนุนท่าทีแห่งสันติภาพ การเจรจา และมิตรภาพ ซึ่งความคิดริเริ่มเหล่านี้เป็นผลมาจากเอกสารสำคัญที่ได้ลงนามร่วมกันในรัฐอาบูดาบีสำหรับความเป็นหนึ่งเดียวกันฉันพี่น้อง โดยสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสและผู้นำมุสลิมอีกท่านหนึ่ง คืออิหม่ามใหญ่แห่งอัลอัซฮา ซึ่งเป็นท่าทีเชิงสัญลักษณ์ที่ได้ลงนามไว้กลางคาบสมุทรอาหรับ เอกสารที่ลงนามในกรุงจาการ์ตานี้มีจุดประสงค์เชิงสัญลักษณ์เดียวกันนั่นคือ การส่งเสริมการเจรจาระหว่างศาสนา โดยเริ่มต้นในประเทศที่มีจำนวนมุสลิมมากที่สุดในโลก แม้ว่าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสจะมีภารกิจทั้งวันในปาปัวนิวกินี ซึ่งประกอบด้วยการประชุมอย่างเป็นทางการกับเจ้าหน้าที่และบรรดาพระสังฆราช แต่พระองค์ยังทรงจัดเตรียมเวลาสำหรับการพบปะเด็กๆอีกด้วย พระองค์ได้เสด็จเยี่ยมเด็กๆกลุ่มหนึ่งที่มาเข้าเฝ้าพระองค์กันอย่างเนืองแน่น อยู่ในโรงยิมของโรงเรียนมัธยมศึกษาเทคนิคคาริตัส ณ ที่นั่น พระองค์ทรงได้รับการต้อนรับด้วยการเต้นรำและการขับร้องบทเพลงแบบดั้งเดิม เด็กๆมีโอกาสถามคำถามกับสมเด็จพระสันตะปาปา และพวกเขาก็ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไปอย่างสูญเปล่า เด็กคนหนึ่งถามสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสว่า ทำไมเราไม่มีโอกาสเหมือนเด็กคนอื่นๆจริงๆแล้วพ่อมี
Mi viene una sola risposta
คำตอบเดียวสำหรับคำถาม
a questa domanda,
นี้
ed è
และนั่นคือไม่มีใครเหมือนกับใคร
perché nessuno di noi è come gli altri,
เพราะว่าพวกเราทุกคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในสาย พระเนตรของพระเจ้า
perché siamo unici unici davanti a Dio.
ไม่เพียงแต่ทุกคนจะมีความหวัง
Perciò
ดังที่กล่าวไปแล้ว
non solo confermo che
แต่พ่อขอเสริมอีกว่า
c'è speranza per tutti,
เราทุกคนมีบทบาท และภารกิจในโลกที่ไม่มีใคร
come è stato detto, aggiungo
สามารถที่จะทำแทนเราได้
anche che ciascuno di noi nel mondo ha un ruolo e una missione che nessun altro può svolgere.
สำหรับคำถามในข้อที่สอง เด็กๆขอคำแนะนำในการใช้ชีวิตจากสมเด็จพระสันตะปาปา โดยถามว่าเราจะทำให้โลกเป็นสถานที่ที่มีความสุขมากขึ้นได้อย่างไร ด้วยการ เรียนรู้ที่จะรัก
Imparando giorno per giorno ad amare Dio
พระเจ้า และรักผู้อื่น
e gli altri con tutto il cuore
ด้วยสิ้น สุดจิตใจทุกวัน เราสามารถทำได้
e cercando di apprendere anche a scuola
โดยพยายามเรียนรู้ทุก อย่าง ที่ทำได้
tutto quello che possiamo
แม้กระทั่งในโรงเรียน
per farlo
และทำ วิธีที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
nel modo migliore, studiando e impegnandoci
ผ่านการศึกษา และการทุ่มเทในทุกโอกาสอย่างเต็มที่ที่เราได้รับ
al massimo in ogni opportunità che ci viene offerta per crescere,
เพื่อเราจะ ได้เติบโต ปรับปรุง
migliorare
รวมทั้งพัฒนาพรสวรรค์
e affinare i nostri doni e le nostre capacità.
และ ทักษะของเรา เมื่อการสนทนาสิ้นสุดลง สมเด็จพระสันตะปาปาทรงใช้เวลาอวยพรและทักทายบรรดาเด็กๆ และพวกเขาได้พร้อมกันส่งเสด็จพระองค์ด้วยการขับร้องอีกหนึ่งบทเพลง
ทุกปีเราเริ่มจากการสร้างทีมคำสอนก่อนในแต่ละปีนะครับทีมคำสอนที่มีคุณพ่อทำหน้าที่ร่วมกันคุณพ่อที่นี่สองท่านคุณพ่อที่มาช่วยงานพิบาลอีกหนึ่งท่านและยังมีสามเณรใหญ่แสงธรรมที่มาช่วยงานในวันเสาร์อาทิตย์มีผู้แทนจากสภาภิบาลที่เป็นผู้รับผิดชอบงานคำสอนมีครูคำสอนนะครับนี่เป็นทีมทีมคำสอนที่จะทำงานร่วมกันอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของจุดเริ่มต้นที่สำคัญในแต่ละปีและเราจะมาประชุมร่วมกันเพื่อ กำหนดหลักสูตรยังมีทีมงานเสริมก็คือบรรดาคริสตชนใหม่ที่พร้อมจะเป็นจิตอาสาที่จะมาเป็นพี่เลี้ยงบรรดาผู้ที่สนใจเรียนคำสอนอันนี้จะมาช่วยทำให้บรรยากาศคำสอนนั้นเป็นบรรยากาศของความเป็นครอบครัว หลักสูตรคำสอนของวัดของเราเป็นหลักสูตรสำหรับผู้ใหญ่ที่เรียนคำสอนวันอาทิตย์สำหรับผู้สนใจเป็นคริสตชนหรือแม้กระทั่งสำหรับคริสตชนที่ปรารถนาจะฟื้นฟูคำสอนก็มาร่วมเรียนกับเราด้วยหลักสูตรนี้เราอ้างอิงหรือว่านำมาจากหนังสือเล่มนี้ครับน่าสนใจทีเดียวและเป็นหนังสือที่มีคุณค่าหนังสือครบเครื่องเรื่องคำสอนคาทอลิกหนังสือนี้ประมวลจากคำสอนพระจักรนะครับแบ่งเป็นบทหมู่ต่างๆเป็นบทที่ที่กระชับและก็มีเนื้อหาที่น่าสนใจนะครับเราได้แบ่งเนื้อหาและก็แบ่งผู้สอนให้ครอบคลุมเนื้อหาจากเล่มนี้นะครับตามตารางสอนของเราในทุกวันอาทิตย์นะครับนี่คือเนื้อหาหลักเรามาจากหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วก็มีอาจารย์ผู้สอนเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับเพื่อให้การเรียนการสอนนั้นผู้เรียนได้พบกับคุณพ่อหลายๆท่านรวมทั้งฆราวาสที่เป็นครูคำสอนด้วยนี่เป็นเนื้อหาหลัก
ค่ะ ชื่อมาริอาจริยา ห้านิรัติศัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อผิงค่ะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ธนาคารกรุงเทพค่ะ แล้วก็ศึกษาต่อปริญญาโทที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ค่ะ ก็แตกต่างในหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่กิจวัตรประจำวันก็เปลี่ยนค่ะ ก็คือหนูจะเริ่มจากมีการสวดภาวนาเข้าไปในแต่ละช่วงเวลาของวันค่ะ แล้วก็วันอาทิตย์ตอนเช้าหนูก็จะเก็บเวลาไว้สำหรับการมาวัดค่ะ มาหาพระก็สำคัญที่สุดในรอบสัปดาห์ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของ หลังจากรับศีลล้างบาปแล้วชีวิตภายในหนูเปลี่ยนก็คือ พอหนูล้างบาปแล้วหนูรู้สึกกลับเป็นเหมือนผ้าขาวที่สะอาดอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ก็ทำให้หนู ระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ ระวังคือระวังไม่ให้เราทำบาปอะค่ะหนูก็จะไต่ตองก่อนที่จะทำทุกอย่างเสมอโดยอาศัยมีพระวาจาของพระเจ้าค่ะเป็นแกนกลางในการดำเนินชีวิตค่ะก็หนูจะคิดว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่ละวันเป็นเหมือนสมการข้อหนึ่งหนูก็จะพยายามคิดว่าหนูจะเอาพระวาจาตอนไหนไปแทนในตัวแปรนั้นเพื่อที่ให้หนูผ่านโจทย์ข้อนี้ไปได้อะค่ะ มีส่วนมากเลยค่ะเพราะว่าที่วัดเนี้ยค่ะบรรดาคุณพ่อแล้วก็บราเดอร์พี่น้องสัตบุรุษอะค่ะก็ทำให้เราเห็นเป็นตัวอย่างในหลายๆกิจกรรมอะค่ะทำให้เรา รู้สึกอบอุ่นเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองมากๆเหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกันเลยคำนี้ไม่เกินจริงเลยค่ะแล้วก็ประกอบกับพี่น้องที่อยู่ในห้องเรียนคำสอนรุ่นเดียวกันนะคะมีอะไรเราก็แชร์กันแบ่งปันกันทำให้เวลาที่เรามาทำกิจกรรมอะไรเราก็จะมาทำร่วมกันค่ะมันทำให้เวลาที่ก่อนหน้านี้หนูเดินเข้ามาคนเดียวมันรู้สึกเกรงแล้วก็ เขินๆกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกตรงนี้มันหายไปหมดเลยมันเลยทำให้เราเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความกล้าที่จะเดินเข้าไปแล้วก็ร่วมทำกิจกรรมกับพี่น้องคนอื่นๆค่ะ หนูอยากจะแบ่งปันในเรื่องของคำสอนของ Catholic ค่ะเพราะว่าเป็นคำสอนที่สวยงามแล้วก็เป็นบริสุทธิ์มากๆนะคะเพราะว่าองค์พระเยซูเจ้าทรงสอนด้วยชีวิตของพระองค์เองอะค่ะ พระองค์ไม่ได้สอนแค่เป็นตัวอักษรนะคะแต่ว่าบางทีเราเดินเข้ามาในวัดเนี่ยเรามองไปรอบๆอะค่ะเราก็เห็นไม้กางเขนอันนี้ค่ะก็เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงสอนเรื่องการให้อภัยแล้วก็ การน้อมรับในน้ำพระทัยของพระเจ้าทุกกรณีค่ะแล้วก็มองข้างๆนิดนึงก็จะเห็นแม่พระประทับอยู่ข้างๆนะคะชีวิตของแม่พระก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตประจำวันด้วยค่ะแล้วก็นอกจากนี้แล้วเราก็ลองไปศึกษาพระคัมภีร์อะค่ะ หลังจากที่หนูลองศึกษาดูแล้วหนูสัมผัสได้เลยว่าหนูเปิดไปหน้าไหนหนูก็เจอคำตอบค่ะ ซึ่งพอเราเอาคำสอนทั้งหมดเหล่านี้ค่ะมามาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันเราจะมีชีวิตภายในที่ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็หนูเชื่อมั่นได้เลยว่าพี่น้องคริสตชนใหม่จะสัมผัสได้ถึงพระพรแล้วก็ความสุขที่เต็มอิ่มในการเป็นชีวิตคริสตชนครอบครัวเดียวกับพระเจ้าพระคริสต์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อสลายุทธจันโอวาทนะครับ ชื่อนามสกุลก็ฟังซิสเวียซิซิลาสลายุทธจันโอวาทครับ อาตอนนี้ประกอบอาอาชีพทำงานเกี่ยวกับค่ายเพลงครับ เป็น manager ของค่าย Rising Entertainment ครับ แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่สวนจิรดาครับ ถ้าก่อนรับศีลล้างบาปมีความแตกต่างเยอะครับแตกต่างเยอะมากคืออาจจะตั้งแต่ผมเข้ามาเรียน อาร์ ซี ไอ เอ ครับก็เริ่มเริ่มแบบฟลิปชีวิตนิดนึงครับ แล้วพอเราเรียนมาสักพักนึงอ่ะแล้วเราไปรับศีลล้างบาปแล้วอ่ะมันก็ จะเปลี่ยนชีวิตในในในส่วนของการที่ผมไม่ค่อยกล้าทำบาปแบบ แบบปกติของชีวิตอะครับ <laughs> ฟีลนั้นครับ อ่าผมประทับใจ brother แล้วก็คุณพ่อที่มาสอนครับก็รู้สึกว่า มันไม่ได้มีแค่แบบว่าบทเรียนใน ในคอร์สนั้นนะครับในในคำสอน อะไรที่เป็นเป็นแบบเป็นตัวหนังสือครับบางทีเราไม่เข้าใจเราถามแล้วแบบบรรยากาศของห้องรุ่นผมอ่ะเขาถามกันเป็นแบบครึ่งชั่วโมงครับ คือเรียนเสร็จแล้วก็ถาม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 ทุกคนอยากรู้ถามไม่เกี่ยวกับการเรียนก็ถาม ทำนู่นทำนี่ได้ไหมถามหมดที่แบบว่ารู้สึกว่าแบบว่าเออพอมาเป็นคริสตชนใหม่อ่ะต้องต้องอันนี้ทำได้ไหมอันนี้ทำไม่ได้ไหมเขาถามหมดเลยครับแล้วผมรู้สึกว่าคำถามพวกนั้นมันทำให้เราแบบเราก็ เอ่อได้ได้ได้รู้ในบางเรื่องที่เราเอ้ยเออว่ะมันก็มีคำตอบให้เราครับประมาณนั้น ถ้าจะแบ่งปันจริงๆผมมองถึงมุมมองการใช้ชีวิตมากกว่าครับบางทีแบบคือจังหวะที่ผมมาผมผมรู้สึกว่าตัวเองแบก แบก บาปอะครับมาเต็มหลังเลย แล้วแล้วผมคิดว่าผมจะหาทางที่เราจะรู้สึกว่ามันจะทำอะไรก็ได้ให้ให้สิ่งที่มันที่เราถืออยู่หรืออยู่ข้างหลังเราอะหายไปแล้วผมรู้สึกว่าคริสตชนของของของที่ผมมาอยู่เนี่ยครับผมรู้สึกว่ามันมีคำตอบให้ผมแล้วก็มีวิธีทางการดำเนินชีวิตในแบบใหม่ที่ที่ผมเปลี่ยนไปจริงๆอันนี้คือคนรอบข้างเขาก็จะเห็นว่าผมเปลี่ยนไปมากเลยคือ วันแรกที่ผมเข้ามาเรียนคำสอนคือวันนั้นผม ผมตัดพวกแบบอบายมุขบุหรี่เหล้าสุราผมไม่ตัดเลยแล้วจนวันนี้ผมก็ไม่ไม่ได้กลับไปแตะมันเลยครับ ถามว่ามันมันผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่ผมรู้สึกว่าพวกนั้นมันเป็นบ่อเกิด ในการให้สติผมมันไม่มีครับผมก็เลยแบบเออรู้สึกว่าแบบเราก็ปรับตรงนั้นไปเรื่อยแล้วแล้วผมรู้สึกว่าคนรอบข้างผมอาจจะมาถามผมแล้วว่าผมเปลี่ยนไปเพราะอะไรผมเปลี่ยนไปแบบไหนคือปกติเสาร์อาทิตย์ผมก็นอนตื่นบ่ายนี่ครับแต่แต่เนี่ยผมไม่ขาดวัดเลยวันอาทิตย์ผมมาเพราะผมอยากเจอ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็อยากอยากแบบเข้าใกล้กับพระครับ
สิ่งที่สำคัญคือการที่เราร่วมเดินไปเดินไปกับพวกเขานะครับทั้งคุณพ่อก็พร้อมที่จะพบปะพวกเขาให้กำลังใจพูดคุยและสร้างบรรยากาศที่ทำให้ในส่วนของพ่อเองก็ทำให้บรรยากาศของของวัดเวลาที่พวกเขาได้เข้ามาเนี่ยมีที่ให้เขาได้ได้ได้พบปะกับคริสตชนทั่วไปนะครับเขาไม่รู้สึกแปลกแยกนะครับเขามาแล้วเราต้อนรับในส่วนของพ่อเอื้ออำนวยความสะดวกห้องคำสอนต่างๆเท่าที่เราสามารถทำได้แล้วก็เปิดโอกาสให้พวกเขาได้มี พี่เลี้ยงนะครับมีจิตอาสาที่จะมาดูแลอย่างใกล้ชิด และก็ติดตามพวกเขานะครับแบ่งเป็นกลุ่มต่างๆที่จะใส่ใจพวกเขา และที่สำคัญเรามีสภาภิบาลที่รับผิดชอบงานคำสอน เขาจะเป็นตัวแทนของพ่อที่จะได้ลงไปช่วยดูแลและก้าวเดินไปกับพวกเขานะครับ การเรียนคำสอนไม่ใช่เพียงแค่การได้ความรู้ เราอยากจะรับรับศีลล้างบาปเร็วๆเป็นคริสตชนเร็วๆเราก็เรียนกลับไปท่องไปจำให้เท่าคนอื่นมันไม่ใช่ประเด็นนี้ แต่หมายถึงการมีเวลา เวลาให้พระได้บ่มเพาะนะครับ เปลี่ยนคำสอนที่เราเรียนในห้องเรียน เปลี่ยนความอยากของเราให้กลายเป็นประสบการณ์ที่เรามีต่อพระเป็นเจ้า ประสบการณ์ความเชื่อ เพราะฉะนั้นจึงใช้เวลา